ป้า
จ๊ะ
เมื่อไหร่จะจ่ายค่าเช่าที่สักทีฉันเบื่อที่ต้องมาทวงและได้กินผัดมาม่าแทนแล้วนะ
ก็ถ้าคุณปีเตอร์ลดดอกเบี้ยให้ป้าสักหน่อยป้าก็คงพอมีจ่ายอยู่หรอกจ้า
ป้าจุ๋ม ป้าอย่ามาพูดแบบนี้นะ ฉันให้ป้าติดค่าเช่าที่ไว้ก่อน ยังไม่รู้จักบุญคุณอีก เฮ้ยไม่น่าใจดีด้วยเลย
ป้าขอโทษนะจ๊ะวันนี้ป้าขายได้แล้วป้าจะโอนไปให้จ้ะ
โอเคป้า เฮ้ยไม่กงไม่กินมาแล้ว
เดี๋ยวก่อนสิจ๊ะแล้วข้าวผัดมาม่าล่ะ
ไม่จ่ายหรอกป้าก็หักลบค่าดอกเบี้ยไง
คนรวยเขาจะอะไรนักหนากับเรานะ
เฮ้ย ป้าจุ๋มนี่ทำให้หงุดหงิดตลอดเลยคอยดูนะจะได้คิดดอกเบี้ยให้หนักๆและฉันก็จะไปซื้อทองเส้นใหม่ใส่ เฮ้ยเฮ้ยหยุดอะไรเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยหยุดนะไอหัวขโมย เฮ้ยนี่หยุดนะ เอาทองฉันคืนไปแล้วเว้ยนี่ ขโมยของฉันเหรอแกกล้ามากนะ
มีอะไรหรือเปล่าคะคุณปีเตอร์
ก็น่าหัวขโมยนี่สิมันมาขโมยทองฉัน ฉันจะจับแกส่งตำรวจ
หนูขอโทษค่ะ อย่าจับหนูส่งตำรวจเลยนะคะ
คุณปีเตอร์คะป้าขอร้องละค่ะค่อยๆคุยกันก่อนนะคะ
ที่หนูขโมย เพราะหนูอยากเอาเงินไปจ่ายค่าเทอมค่ะ ทางบ้านหนูยากจน ถ้าหนูไม่มีเงินไปจ่าย หนูก็คงไม่ได้เรียนต่อค่ะ
ป้าเข้าใจหนูนะลูกว่าหนูเดือดร้อน แต่ป้าจะสอนหนูไว้นะ ต่อให้หนูเดือดร้อนแค่ไหนหนูก็ไม่ควรไปขโมยของของคนอื่นเขานะ เพราะมันจะไม่ดีต่อตัวหนูและคนอื่น
ค่ะป้า หนูจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วค่ะ หนูขอโทษนะคะ หนูขอโทษนะคะ
ขอโทษ ขอโทษแล้วเรื่องมันจะจบเหรอฮะ
คุณปีเตอร์ป้าขออีกสักครั้งนะคะแม่หนูนี่เขาคงจำเป็นจริงๆแต่ป้าเชื่อนะคะว่าแม่หนูนี่เขาคงไม่ทำอีกแล้วรับปากเขาสิลูก
ค่ะ หนูรับปากค่ะ หนูจะไม่ทำอีกเด็ดขาด
ดี เพราะถ้าทำอีกรอบนี้เธอได้เข้าคุกแน่
หนูจ๊ะ นี่มันเป็นเงิน10,000 บาทหนูเอาไปจ่ายค่าเทอมนะมันเป็นเงินเก็บของป้าเอง
ขอบคุณค่ะป้า แบบนี้หนูก็ไม่ต้องออกจากมหาลัยแล้ว
ป้าในบอกไม่มีเงินไงค่าเช่าที่ผมไม่เห็นจ่ายเลย
คุณปีเตอร์คุณมีมากกว่าน้องเขาเห็นใจน้องเขาหน่อยเถอะนะคะส่วนเรื่องค่าเช่าป้ามีให้แน่นอน รอป้าแป๊บนะเดี๋ยวป้าไปผัดมาม่าให้กิน
จ้ะแม่ ตอนนี้หนูตกงานหนูยังไม่มีเงินส่งไปให้นะ แต่แม่ไม่ต้องเป็นห่วง ไว้หนูได้งานหนูจะรีบส่งเงินให้จ้ะ จ้า สวัสดีจ้ะแม่ โทษนะคะป้า หนูขอซื้อมาม่าต่อห่อหนึ่งได้ไหมคะ ตอนนี้หนูมีอยู่6 บาทค่ะ
หนูยังไม่ได้กินข้าวเหรอ
ใช่ค่ะ พอดีว่าหนูตกงาน เลยไม่มีรายได้ ก็เลยไม่มีเงินซื้ออะไรกินค่ะ
นี่ชีวิตคนเรามันรันทดได้ขนาดนี้เลยเหรอ
ไม่เป็นไรลูกไม่ต้องซื้อป้าป้าไม่คิดเงินเดี๋ยวป้าผัดมาม่าให้กินพร้อมกับแม่หนูคนนี้เลย
จริงเหรอคะป้า ไม่คิดเงินหนูจริงๆเหรอคะ
จ้าป้าไม่คิด
ป้าจุ๋ม นี่ป้าบ้าปะเนี่ย ป้าขายของแล้วป้าไม่คิดเงิน แล้วป้าจะขายไปทำไม
ป้าขายให้กับคนที่ซื้อได้และอีกอย่างป้าก็อยากมีน้ำใจให้กับหนูพวกนี้
ป้า ผมถามจริงๆนะ ถ้าป้ามัวแต่ใจดีแบบนี้อยู่ แล้วเมื่อไหร่ชีวิตป้าจะดีขึ้น ไม่ใช่ว่าป้าต้องทนหลังขดหลังแข็ง ผัดมาม่าเช้าเย็น เพื่อแลกเงินในแต่ละวันฟรีๆนะ
นี่คุณคะ ทำไมพูดจาแบบนี้ล่ะคะ
นั่นสิคะ
พวกเธอไม่ต้องมายุ่งหรอก ฉันเป็นเจ้าหนี้ป้าจุ๋มและก็เป็นเจ้าของที่ที่เขาเช่าขายอยู่ด้วย ป้าจุ๋ม ป้าไม่ผิดเลยนะที่มีน้ำใจ แต่ป้าเอาเวลาที่จะมาเห็นอกเห็นใจคนอื่น ไปสงสารตัวเองก่อนดีกว่าไหม น้ำใจอ่ะมีมากไปมันก็ไม่ดี เพราะมันมีแต่จะทำให้เสียเงิน
ป้าไม่สนใจหรอกค่ะคุณปีเตอร์ ว่าน้ำใจที่ป้าช่วยคนอื่น มันจะทำให้ป้าจนลงไหม ป้าสนใจแต่ว่าสิ่งที่ป้าช่วยเหลือพวกเขาไป จะทำให้ชีวิตเขาดีขึ้นหรือเปล่ามากกว่า
แล้วแต่แล้วกันนะป้า ถ้าเตือนไม่ฟังกันแล้วแต่ เฮ้ยฉันเราไม่เข้าใจจริงๆ ป้าคิดว่าคนพวกนี้เขาจะเห็นว่าป้าเป็นญาติหรือไง เดี๋ยวพอเขาได้ดีเขาก็ไปกันหมดแล้ว เขาไม่ย้อนกลับมามองป้าหรอก เชื่อฉัน อุ้ย ใจจริงๆ
ป้าคะ เป็นเพราะหนูแท้ๆเลย หนูขอโทษนะคะ
หนูก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ ถ้าหนูไม่มา ป้าก็คงไม่โดนพูดใส่แบบนี้
ช่างมันเถอะลูก หนูไม่ต้องคิดมากกับสิ่งที่ป้าทำนะ เพราะป้าทำลงไป ป้าไม่ได้หวังสิ่งตอบแทนอะไรลูก
ค่ะป้า
ขอบคุณนะคะป้า
เห็นไหมล่ะป้า ฉันบอกป้าแล้ว ในที่สุดวันนี้ก็มาถึง วันที่ป้าโดนไล่ที่
ไม่ต้องมาตอกย้ำป้าหรอกค่ะคุณปีเตอร์ ก็ป้าบอกแล้วไง ว่าป้าไม่ได้ต้องการอะไรจากใครทั้งนั้น
ก็ดีป้า ถ้าอย่างนั้นป้าก็รีบเข้าไปเช็คข้าวของ แล้วก็รีบไปซะนะป้า เพราะตอนนี้ที่ของฉันมีคนมาซื้อเรียบร้อยแล้วอ๋อจ่ายเงินแล้วด้วยนะป้า <laughs> อีกไม่นานเขาก็น่าจะมาแล้วแหละ
จ้ะ เดี๋ยวป้าเคลียร์เสร็จแล้วป้าจะรีบไป
ป้าคะ ป้าไม่ต้องเก็บของ แล้วก็ไม่ต้องไปไหนทั้งนั้นเลยค่ะ
สวัสดีค่ะป้า
สวัสดีค่ะ
หนูเรียนจบแล้วนะคะ
ส่วนหนูก็มีธุรกิจเป็นของตัวเองแล้วค่ะ
ป้าดีใจด้วยนะลูก ทั้งสองคนเลย
ขอบคุณค่ะป้า
ขอบคุณนะคะ
พอค่อยไปแสดงความยินดีกันที่อื่น รีบเข้าไปเก็บของในนี้เลยป้า
ก็ฉันบอกแล้วไงคะ ว่าป้าไม่ต้องย้ายไปไหน
พูดแบบนี้หมายความว่าไง
ก็หมายความว่าที่ตรงนี้เป็นของป้าจุ๋มแล้วยังไงล่ะคะ
หนูพูดจริงๆเหรอลูก
จริงค่ะ
มันจะเป็นของป้าได้ยังไง
พูดจริงค่ะป้า พวกเราสองคนรวมเงินกันให้คุณทาวินไปติดต่อซื้อที่ให้ป้าจุ๋มค่ะ
คุณทาวิน คนที่มาซื้อที่เรานี่ ที่ดินนี้ตกเป็นของป้าจุ๋มจริงเหรอเนี่ย
จริงแท้แน่นอนค่ะ ดีใจด้วยนะคะป้า ไม่ต้องเช่าที่เขาแล้ว แล้วหนูก็ต้องขอบคุณน้ำใจของป้าด้วยนะคะ ที่มีให้หนู
ขอบคุณจริงๆค่ะ
ขอบคุณพวกหนูมากนะจ๊ะ
ไม่เป็นไรค่ะ คุณคะ รู้เอาไว้นะคะ น้ำที่ไหลแรงที่สุดและไม่มีวันลืมได้ก็คือน้ำใจค่ะ
เออ รู้แล้ว ไม่ต้องมาย้ำ วิ่โอ้ยอดหาเรื่องไปกินมาม่าฟรีเลย โอ้ย
เดี๋ยวหนูขอสั่งผัดมาม่าถาดหนึ่งได้ไหมคะ
หนูไม่ได้กินฝีมือป้ามานานแล้ว
ได้เลยจ้า
พี่อยู่สุขสบายกับคุณย่า แต่หนูต้องอยู่แบบลำบากตากตำอยู่บ้านนอก อยู่ชนบท เพราะคุณย่าเกลียดหนู เกลียดที่ฝนไม่ใช่ฟ้า โอ๊ย นี่เธอตบฉันทำไมอะ
คุณย่าคะ วันหยุดที่จะถึงนี้เราไปเที่ยวต่างประเทศกันไหมคะ เนื้อทองอยากไปสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ
เนื้อทอง วันๆคิดแต่จะเที่ยวเล่นทำไมไม่เอาฟ้าเป็นตัวอย่างบ้างเลย ดูสิเวลาฟ้าเขาว่างเขาก็หาความรู้ใส่ตัว ไม่ใช่ทำตัวไร้สาระ
คุณย่าคะ อย่าไปว่าเนื้อทองเขาเลยค่ะ คนเราความชอบความฝันไม่เหมือนกัน บางคนก็มีความสุขกับการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ บางคนก็มีความสุขกับการใช้ชีวิต อย่าเอาไปเปรียบเทียบกันเลยนะคะคุณย่า
จ้าลูก ย่าจะไม่พูดแบบนี้อีกแล้ว เนื้อทอง ย่าขอโทษนะลูก
ไม่เป็นไรค่ะคุณย่า อ๋อ ใกล้ถึงเวลาทานยาของคุณย่าแล้ว ให้เนื้อทองเตรียมให้เลยไหมคะ
เนื้อทองฉันจัดไว้แล้ว คุณย่าทานข้าวเสร็จก็ทานยาต่อได้เลย
เสนอหน้าทุกเรื่องเลยนะฟ้า กะจะทำดีคนเดียวเลยหรือไง กลัวไม่ได้เป็นหลานรักเหรอ
คุณย่าคะ ถ้าไม่มีอะไรแล้ว ฟ้าขอตัวไปดูต้นไม้ก่อนนะคะ
จ้าลูก
คุณย่าคะ เมื่อไหร่คุณย่าจะรักหนูเท่าฟ้าบ้าง
เราก็ทำตัวดีๆสิ ย่ารักหลานทุกคนนั่นแหละ
ค่ะคุณย่า
พี่ฟ้า ไม่ต้องตกใจหรอกพี่ฟ้า เพราะว่าเราเป็นฝาแฝดกัน พี่อยู่สุขสบายกับคุณย่า มีบ้าน มีรถ มีบริษัท มีเงินใช้ไม่ขาดมือ แต่หนูต้องอยู่แบบลำบากตากตำอยู่บ้านนอก อยู่ชนบท เพราะคุณย่าเกลียดหนู เกลียดที่ฝนไม่ใช่ฟ้า
มันไม่ใช่แบบนั้นหรอกฝน คุณย่าเขาไม่เกลียดใครหรอก
หรอ ถ้าคุณย่าไม่เกลียดฝน ฝนก็ต้องมาอยู่กับพี่ตั้งนานแล้วสิ คุณย่าลำเอียง
ใจเย็นๆนะฝน พี่เข้าใจ พี่จะลองไปบอกคุณย่าให้เมตตาฝนนะ
ไม่ได้ ก็บอกแล้วไงว่าคุณย่าเกลียดหนู ขืนบอกไป คุณย่าก็ไม่ให้อยู่หรอก พี่ฟ้า พี่สลับตัวกับฝนได้ไหม สลับตัว ใช่ นะพี่ฟ้านะ พี่ฟ้าอยู่สุขสบายมานานแล้ว ฝนไม่ได้ต้องการอะไร ฝนแค่อยากอยู่สุขสบาย ในช่วงสั้นๆก็ยังดี
โอเค พี่ยอมทำแบบนั้นก็ได้ฝน
ขอบคุณมากนะพี่ฟ้า ช่วงนี้พี่ฟ้าก็ไปอยู่ที่ห้องฝนก่อนนะ
อืม
เอ๊ะเนื้อทอง ทำไมฟ้าออกไปนานจัง ไปดูให้ย่าหน่อยสิลูก
ไม่เอาหรอกค่ะคุณย่า มันร้อน เดี๋ยวผิวเนื้อทองเสียหมด ยายฟ้ามันก็คงไปทะเลถลายไม่ได้รักธรรมชาติจริงๆหรอกค่ะ จริงๆมันคงจะไม่ใช่คนดีอย่างที่คุณย่าคิดก็ได้นะคะ
สวัสดีค่ะคุณย่า สวัสดีนางเนื้อทอง
จะมาสวัสดีทำไมไม่ทราบ เป็นอ้องเหรอ แล้วนี่เธอออกไปไหนมาตั้งนานจ๊ะ แม่คนดีของคุณย่า
อุ๊ยอุ๊ยมันเปลี่ยนชุดนะคะคุณย่า มันไปเที่ยวมาแน่เลย
โอ๊ย นี่เธอตบฉันทำไมอะ
คุณย่าคะดูมันทำสิคะ
ฟ้าลูก หนูเป็นอะไรหรือเปล่า ทำเนื้อทองเขาทำไม
ก็มันปากดีนี่คะคุณย่า ปากแบบนี้สมควรแล้ว
ดูมันสิคะคุณย่า เนื้อทองไม่ยอมนะคะ
เครื่องเพชร คุณย่ามีเครื่องเพชรที่สวยขนาดนี้เลยเหรอ
ฟ้า ย่ากลับมาแล้วนะลูก
อ้าว มาแล้วเหรอคะคุณย่า แล้วเราจะกินข้าวกันได้หรือยังคะฟ้าหิว หรือว่าจะต้องรอให้ใครมาตัดริบบิ้น
ฟ้า แต่เราเพิ่งกินข้าวกันไปนะก็เพราะเธอรั่วหรือไง
ใคร
ก็เธอไง
ใครขอความเห็นเธอไม่ทราบ
นี่ยายฟ้า
พอพอพอลูก ถ้าหิวก็กินแล้วกันลูก
มองอะไรกันคะ ไม่กินเหรอ คุณย่าคะ ฟ้าอยากได้น้ำหอมขวดละ70,000แล้วก็กระเป๋าใบละ200,000คุณย่าซื้อให้ฟ้าด้วยนะคะ เพราะว่าฟ้าเป็นหลานรักของคุณย่า
ฟ้าทำอย่างนี้ได้ไงอ่ะ นี่มันของฉันนะ จะกินก็ไปตักในครัวเพิ่มสิ
ก็ฉันขี้เกียจเดิน เธอเดินไปตักให้ฉันสิ
ไม่ ฉันไม่ใช่คนใช้เธอนะ
ฉันบอกให้ไปเอามา เดี๋ยวก็โดนตบอีกทีหรอก
เดี๋ยวย่าไปเอาให้เองฟ้า
แทนที่จะไปเอาเอง ไม่รู้หรือไงว่าคุณย่าต้องรีบกินยา
ทำไมต้องกินยา คุณย่าเป็นโรคอะไร
ก็คุณย่าไม่ค่อยสบายนะสิ ถามโง่
เธอนั่นแหละโง่ ไม่กงไม่กินมันแล้ว
อ้าว ฟ้าไปไหนล่ะเนื้อทอง
ๆไม่รู้เหมือนกันค่ะคุณย่า เดี๋ยวนี้ฟ้ามันทำตัวแปลกไปนะคะ
นั่นสิ ย่าก็ว่าดูไม่เหมือนฟ้าเลย ย่าเลี้ยงเขามาตั้งแต่เล็กๆ เขาไม่มีนิสัยแบบนี้แน่
ฝนไหนเธอบอกว่าจะอยู่ที่นั่นแค่แป๊บเดียวไง นี่ก็เดือนหนึ่งแล้วนะ พี่เป็นห่วงคุณย่า
โอ้ยพี่ฟ้า คุณย่าเขาไม่ได้เป็นอะไรหรอก ไม่ต้องเป็นห่วง ขอฝนอยู่ต่ออีกหน่อยไม่ได้หรือไง
แต่ว่า
ไม่ต้องแต่หรอกพี่ฟ้า ฝนจะกลับแล้ว อ๋อ แล้วก็อย่าลืมกินขนมที่ฝนซื้อมาด้วยล่ะ เดี๋ยวมันจะเสียน้ำใจ ช่วยไม่ได้นะพี่ฟ้า อยากแย่งความสุขสบายของฝนเอง ลาก่อน ลาตลอดกาล
คุณย่าคะ ยายตัวดีมันยังไม่กลับมาอีกเหรอคะ
ยังเลยลูก
คุณย่าเนื้อทอง ฟ้าซื้อซาลาเปามาฝากค่ะ แทนคำขอโทษที่ฟ้าทำกิริยาไม่ดีใส่ นี่ค่ะ
ไม่เป็นไรฟ้า พวกเราไม่เอาโทษหนูหรอก
คุณย่าคะ เนื้อทองขอทั้งสองลูกเลยได้ไหมคะ เนื้อทองชอบกินซาลาเปา
ไม่ได้ แบ่งคุณย่ากินด้วยสิ อย่าตะกะ
ไม่เป็นไรหรอก ให้เนื้อทองไปนั่นแหละ ตอนนี้ย่าคุมน้ำตาลอยู่
เนื้อนุ่มๆ น่ากินมากเลยอะ
อย่ากินนะ ในนั้นมันมียาพิษ ยาพิษ พี่ฟ้า พี่มาได้ยังไงอะในเมื่อเธอวางยาฉันใช่ไหมล่ะฝน ฉันรู้ทันหรอกนะ ว่าเธอจะทำอะไร
นี่มันอะไรกันเนี่ย ทำไมมีฟ้าสองคน เธอไม่ใช่ฟ้าเหรอ ถึงว่านิสัยต่างกันลิบลับ
ฝนเขาเป็นแฝดของฟ้า
คุณย่าก็รู้นี่คะว่าฝนเป็นหลานของคุณย่า แล้วทำไมคุณย่าถึงเลือกแต่พี่ฟ้า แล้วทิ้งหนูไว้ที่บ้านนอก วันนี้หนูจะมาทวงสิทธิ์ของหนูคืนค่ะ
ฝน ใครบอกว่าเธอเป็นหลานของฉัน จริงๆแล้ว ฟ้าไม่ใช่หลานแท้ๆของฉัน พวกเธอทั้งคู่อยู่สถานสงเคราะห์เด็ก ลูกของฉันก็ได้ไปขอฟ้ามาเลี้ยง ส่วนฝนก็มีคนมาขอไปเลี้ยงเหมือนกัน ฝาแฝดทั้งสองคนก็ถูกแยกกันตั้งแต่เล็กๆ เรื่องทั้งหมดมันก็เป็นแบบนี้แหละ
นี่หนูไม่ใช่หลานของคุณย่าหรอคะ หนูก็นึกว่าหนูมีสิทธิ์ทุกอย่างซะอีก ฝน นี่เธอเกือบทำเรื่องเลวร้ายแล้วรู้ไหม
ฝน เธอไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับฉันเลย ฉันอุตส่าห์เมตตาเธอ แต่เธอกลับเนรคุณวางยาฉัน ฉันคงให้เธออยู่ต่อไม่ได้ และก็ปล่อยให้เธอลอยนวลไม่ได้เหมือนกัน
หมายความว่ายังไงคะคุณย่า
ขออนุญาตครับ
ตำรวจ
จับเลยค่ะคุณตำรวจ คนที่ใส่เดรสสีฟ้าเขาจะวางยาฉัน
ครับผม
ไปนะไปนะคุณตำรวจ นี่คุณย่าแจ้งตำรวจจับฝนเหรอคะ
ใช่ เอาตัวไปเลยค่ะคุณตำรวจ คนร้ายกาจอย่างเธอต้องได้รับบทเรียน
ฝน ไว้พี่จะไปเยี่ยมนะ ปรับปรุงตัวด้วยล่ะ
ไปนะ
ไปครับ
เฮ้ยคุณย่าฝนไม่อยากติดคุกเฮ้ยพี่ฟ้าช่วยฝนด้วย
ฟ้า ฉันต้องขอโทษด้วยนะ ที่เคยทำไม่ดีใส่ เธอนี่เป็นคนดีจริงๆ ขนาดฉันร้ายกับเธอ เธอยังช่วยชีวิตฉันเลย
ไม่เป็นไรเนื้อทอง ยังไงเราก็เป็นเหมือนญาติกัน ใช่ไหมคะคุณย่า
ใช่จ้ะลูก รักกันไว้นะ ถึงเราจะไม่ใช่สายเลือดเดียวกัน แต่เราก็เป็นครอบครัวเดียวกัน
ค่ะคุณย่า
มากอดกันหน่อยลูก
ค่ะ
<laughs>
เราดีกันนะคะ
ได้เลย
นี่แหละลูกต้องรักกันแบบนี้
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้หรอก จะปล่อยให้เธอเดินผ่านไปฉันคงจะทำไม่ได้หรอก เพราะเธอน่ารักขนาดนั้น เหมือนเจ้าชายที่ออกมาจากความฝัน อยากเข้าไปทักอยาก